ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊กที่นี่ไม่มีขายเกมที่นี่ไม่มีอะไรเลย แต่คลิปนี้ก็ยังมีสนับสนุนโดยหัวร้อนเกมมิ่งเกียร์ gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับรายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนอีกแล้วฮะกับการรีวิวกล่องสมบัติครับผมวันนี้รายการของเรามันบ้าคลั่งการรีวิวเหลือเกิน <laughs> อ่ะก็มีคนทางบ้านส่งมานะครับเป็นแพ็ค 1,000 และก็ 2,000 เนี่ยจากกล่องสมบัตินี่เลยครับแพ็คนี้ครับก็เป็นยุโรปนะนักเตะยุโรปบวก 5 เลยนะครับเป็น top 10 แล้วก็ยังมีบอลโลกครับแล้วก็เป็นลุ้น World Best ตำนานไทยนั่นนู่นนี่โอเคก็รับเลยแล้วกันอันนี้ ID น้องก๊อฟนะครับมาก็ไม่เคยออกตังเองครับมิสเตอร์จอน <laughs> ไม่มีตังอาศัยการรีวิวจากคนทางบ้านมาดูกันดีกว่าว่า1ใบนี้จะได้อะไรนะฮะกดเลยฮะ โอ้เชสฟาเบกัสครับ364 ล้านโอเคครับโอเคครับ 1,000 มันควรจะได้ประมาณเกิน400 ล้านอันนี้แค่ใบแรกนะฮะ364 เลยทีเดียวมาดูบอลโลกบวก 5 กันดีกว่าครับอันนี้ top 30 เลยนะ <laughs> มา top 30 ใคร จัดมา โอ้ 24 ล้านโอ้โหนี่ถึงขั้นแย่เลยเนี่ยมันจะถึง400ไหมเนี่ย มา top 30 ครับสุดท้ายครับอันนี้เป็น top prize นะครับ top prize 3ใบลุ้น World Best ตำนานไทย คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใบนี้ละมาใบแรกครับ จัดมา เนม่าครับ14 ล้านโอ้โห14 ล้านเท่านั้นเองว่ะใบที่2ครับจัดมา ทีมเต็มครับเป็นมอเตอร์ซักเกอร์ครับเป็ดมาใบสุดท้ายฮะ จะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่ใบนี้แหละขอเป็น World Best ก็พอ จัดมา จัดมายังไง <laughs> รูเน่ รูเน่โอ้โห13 ล้านเท่านั้นเอง โอเค สำหรับแพ็คอ้าวเฮ้ย โดน login ซ้อนว่ะ โอเคก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะน่าจะได้400 ล้านอยู่หรอกเอาเลยครับก็มาอยู่กับ ID ของคุณพี่จาโร่นะครับกับแพ็ค 2,000 ขุมสมบัตินะครับนี่ครับไฮไลท์ก็จะเป็น World Legend Top 506U ครับลุ้น World Legend นะแล้วก็มีการ์ดอื่นๆเพิ่มเข้ามานะดูดิ โอ้โหสมน้ำสมเนื้อไหมเนี่ย 2,000 นะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าแล้วกันมาที่ top 10 ก่อนเลยครับน่าจะกระหลงโป้งสุดแล้วนะ3ใบรัวไปครับ มาเครสโป42 ล้าน ตามด้วยเชฟเชนโก้ครับเย็ดเข้เพื่อนกันเลย โอ้โหเคยเล่นทีมเดียวกันแล้วก็สุดท้ายเป็นปีเก้9 ล้านโอ้โหโคตรขี้เหร่เลยว่ะก็มาต่อกันเลยฮะหลังจากที่ไปแลกเปลี่ยนมานี่เลยฮะเป็น top 10 ปีธรรมดา06ถึง11บวก5 3ใบ รัวไป ตอตติ103 ล้าน อาเวสครับ79 ล้าน เมสซี่โอ้โห โอเคนะเฮ้ยแพ็คนี้ โอ้นึกว่าจะกระหลงปง โอเคครับมาต่อกันที่นี่เลยฮะ top 30บวก5ปียุโรปจัดไปครับ โอ้อินเนสตา182 ล้านก็น่าจะโอเคมั้งไม่รู้เหมือนกัน มาบอลโลกครับ top 30บวก5ครับ บอลโลกจัดมา เทอรี่125 ล้าน โอ้โหตั้งแต่เปิดมายังไม่ได้เกิน200เลยวะเฮ้ย เริ่มแบบหน่อยๆมาลุ้น World Best 2ใบ ขอสักใบวะ World Best จัดมา แต่ว่า236 ล้านเย็ดแค่ น้อยครับก็โอเคยังดีกว่าไม่ได้อีกใบแล้วกันมา โอ้โหมาติด19 ล้าน โอ้หัวร้อนเลยหัวร้อนเลย มาน่าจะเหลือใบสุดท้ายนี่เลยฮะลุ้น World Legend top 5 06 U คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใบนี้ละตำนานมานี่คือทุกอย่างจบ ขอกดจนเมาส์หายแล้วกัน มาสุดเดิมเมาส์หายปล่อยนะ หายละตำนานสักตัวมา
Okay.
โอ้ตำนาน 06U ดิยัดแค่ ฟาเดซาครับ รวมราคานักเตะทั้งหมดที่เปิดได้นะครับในแพ็ค 2,000 นะครับผมต้องบอกเลยว่า น่าจะยับนะเพราะว่าได้มาแค่พันประมาณ 1,000 ล้านนะครับ 1,000 ล้านก็ไม่รวมกับ EP นะฮะ100 ล้านที่เขาแถมมานะผมว่าค่อนข้างที่จะเจ๊งนะอาจจะเป็นเพราะดวงด้วยแหละนะเปิดได้แต่ตัวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็ดูหน้าตาแต่ละตัวฮะ <laughs> บวก5มันจะดูดีนะแต่เปิดออกมาก็หลงป้งไงไม่รู้ <laughs> โอเคเอาเลยครับคลิปนี้ก็พิเศษนิดนึงครับมีเปิดการ์ด World Best แถมๆกันนะครับของคุณปฏิพานเปิดได้จากกล่องสีแดงๆกล่อง49 บาทนั่นเองนะครับโชคดีเหมือนกันก็ถ้ามันจะโชคดีกว่านี้ถ้าหากว่าผมเปิดได้ตัว500ขึ้นไป <laughs> มา ไม่ลีลาแล้วกันขอให้500 ล้านขึ้นไปแล้วกัน มา เมาส์หายปล่อยเลยครับ จัดไปโอ้มาเชลโล ไม่ต่างอะไรกับนอยเออร์เลยมั้งเนี่ย โอ้283 ล้านเท่านั้นเองครับบางทีทีมคุณอาจจะขาดแบ็กซ้ายคุณภาพดีระดับ high-end นะครับ <laughs> ลองเอาไปใช้ดูครับเอาละครับก็สดๆร้อนๆเลยกำลังนั่งตัดคลิปอยู่ครับก็มีแพ็ค 2,500 มาให้เปิดครับเป็นลุ้นตำนานแล้วก็ World Best ตำนานไทย จัดกันเลยดีกว่าครับ ก็ของคุณพัทรพลนะครับ ล่าสุดก็อินซากี้ลิเบลลี่เนี่ย <laughs> คือมันเสี่ยงมากนะแต่ก็ขอให้ได้ตำนานแล้วกันขอโมหายครับ แล้วก็ปล่อยเหมือนเดิม มา
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ลิเบลลี่ ลิเบลลี่ คลิปเดิมเลยอ่ะเหมือนคลิปที่แล้วเลยอ่ะ โอ้โหลิเบอรี่ โอ้กูเซ็งหน้ามึงจริงๆเลยครับ โอเค น่าจะหมดเพียงเท่านี้ นั่นแหละครับโอเคนี่เป็นแพ็ค 3,000 นะครับจากกล่องสมบัตินะฮะก็เป็นเพียงคนเดียวที่ส่งมานะตอน stream สดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเปิดแบบสดๆเลยประกอบไปด้วยนั่นนู่นนี่กูไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวหาว่าลีลาครับเดี๋ยวจะด่าเดี๋ยวจะพิมพ์ด่าผมกันนะฮะเปล่าๆนะครับผม มาที่ 10 WC ไม่ใช่ดิ top 10 ปีเขาเรียกว่า บอลโลกเขาเรียกว่าบอลโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล็งวิเอร่าบวก5ไว้ 3 2 1 จัดมา ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับเนี่ยผม นะครับผมนะครับเนี่ยผมอะไรล่ะ เป็นปีพิเศษครับยุโรปฮะยุโรปนะฮะมันเป็นปียุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดหวังเป็นตอเรสบวก5จัดมา ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะเนี่ย 200M วะเย็ดเค ตัวท็อปตรงไหนวะ <laughs> เราจะดันด้นกันไปให้ถึงฝั่งผมบอกเลยมาถึงขนาดนี้แล้วอดอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจ โอ้ตอเรส World Best ตอเรส World Best มา โอ้ มา ผมเห็นหลายคนเปิดได้ หลายคน ไม่ได้ แต่ผมต้องได้ มา ใบแรกไป33 ล้านแล้วที่นี่เปิดมาเป็นฟานาซาเจอราด หรือแม้แต่โรเบโตคาร์ลอสก็ตามแต่ มันก็ยังกากอยู่ดี น้องอดเอ้ยพี่ขอโทษ3 2ไป กูจะลีลาทำไมเนี่ย ฉันไม่น่าลีลาเลย ฉันจะลีลาไปเพื่ออะไรอ่ะ มา การ์ดใบนี้ครับน่าจะสุดท้ายแล้วนะฮะ สาธุชนว่ะสาธุชนมาว่ะ โอเคผมจะเอาปิดตรงนี้นะเพื่อเป็นเคสนะครับผม มา พร้อมแล้วรัวไปรัวไป World Legend 3 2 1จัดไป วู้ บ๊อบบี้มัว บ๊อบบี้มัว เอาเรื่อง นี่คือพลังของทุกคนครับ นี่คือพลังของทุกคนครับ แต่ราคาก็ถือว่าโอเคนะ รอดตายอ่ะ <laughs> รอดตายอ่ะ อารมณ์แบบรอดตายแล้วอ่ะ นี่ก็เป็นกองหลังนะในตำนานชุดใหม่นะ ไม่ทราบว่าเก่งหรือเปล่านะครับผมก็เป็น ทีมชาติอังกฤษด้วย แล้วก็น่าจะอยู่แมนยูนะครับผม
Do you feel the vibe?